หนุ่มแฟนต้านะครับเดี๋ยวเอาอาหารไปให้เขาด้วยนะครับ มาตรงนี้เน็ตอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะครับ หลายรอบนะครับตรงนี้เน็ตชอบหลุด ยืนโยกอยู่นะครับก่อนจะมาเมื่อกี้ก็หายสองเชือกแล้วนะครับนี่ ทั้ง ทับทิมกับสุภาพนะครับ ตัวนู้นเขามีอาหารของเขาอยู่นะครับสำหรับส่วนโอ ส้มโอนะครับผม เดี๋ยวเอาอาหารไปให้เขานะครับสักนิดสักหน่อย มาดูนะครับ เขาจะสร้างในกกหลักจริงๆไหม ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับทุกๆคนทุกท่านด้วย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม อ่าโยกใส่เลยนะครับ ชึบ ชึบอ่าชึบกัดงวงใส่เลย ชึบ ชึบ ให้ด้านนี้ดีกว่า ใจเย็นนะพ่อหนุ่มรอ วันนี้สวยกันเร็ววันนี้สวยก่อนดีสวยก่อน ดีสวยกันเร็ว ดีสวยหน่อย จะกินไหมจะกินไหมจะกินไหม อ๋อ นี่ครับต้องเอาอาหารมาให้เขาเขาบ้างนะครับ จะได้รับชมความ สวยงามของเขา เน็ต หวังว่าอย่าปิ้วนะครับ เอาอาหารมาให้พ่อหนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลักนั่นเห็นไหมขนาดมีอาหารนะครับเนี่ย ขนาดมีอาหารนะครับตัดอาหารให้ยังทำใส่อีก งา งาสวยครับงาใหญ่นะครับ ดูดูดู ดู อายครับขี้อาย ไม่อยากออกกล้องนะครับหันหันตูดให้เลย ขี้อายขี้อาย พ่อหนุ่มแฟนต้า อ่า หล่อครับใหญ่ใหญ่ขึ้นนี่ หล่อนะครับนี่งาอย่างใหญ่เลย ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับอย่าให้อาหารหมดนะ เดี๋ยวมีทำใส่แน่นอนนะครับ เขินอายทำไมมานี่สิพ่อหนุ่ม เขินอายไปทำไม มาให้รับชมหน่อยเร็ว นิ่งเลยนะครับไม่สนใจ นิ่งเลย มาแล้วหมดแล้วเตรียมทำใส่แล้ว อาหารหมดแล้วเตรียมทำใส่แล้วนะครับ นั่นไงโยกหัวใส่เลยฮึบ งับ กินก่อนกินให้หมดก่อนครับกินให้หมดก่อน ปะปะ ปะ เออ อืม นั่นนั่น บอกให้ปะบอกให้ปะ นิ่งไว้นิ่งไว้พ่อหนุ่มอ่าเอาอาหารมาให้ กินแล้ว นู่นดันนุ่นต้าแล้วก็เอาไอ้สองเชือกออกแล้วนะครับ ได้เวลาเอาสองเชือกออกแล้ว ตอนนี้อาจจะนิ่งครับ แต่ต้องอดใจรออีกสักครู่หนึ่ง มีโยกใส่แน่นอน เดี๋ยวมีเต้นระบำโชว์นะครับ มีเต้นระบำโชว์ โยกซ้าย โยกขวา หาทำเลดีๆก่อนนะครับ เห็นไหมนั่นเห็นไหม อาหารหมดก็เป็นอย่างนี้ครับอาหารหมด อ่า รู้ซะบ้างใครเอามาให้ <laughs> โอ้ ซ่าจริงๆครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสุดซ่าจริงๆครับ อ่า พัดสวิวเลย เอาละเอาละ นิสัยเขาแล้วครับ ชอบทำใส่นะครับ นี่แหละครับฉายา ซ่าในกกหลักนะครับพ่อหนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลักของจริง อืม มีขาหลังแน่นอนนะครับนี่ผมว่านี่ เดินใกล้มาเอ่อต้องระวังนะครับนี่ ดูดู มีอืม เอาแล้วครับนี่แหละครับนิสัยเขา เป็นแบบนี้แหละครับถ้าอาหารหมดก็สไตล์นี้ เนี่ย อืม อ่าทำอะไรท่าอะไรนะโอ้ยขี้ดินขี้ดิน <laughs> หลบก่อนขี้ดิน หลบก่อน ขี้ดินนะครับ เดี๋ยวไม่เอาอาหารมาให้นะครับวันหลังนี่ นิสัย ไม่น่ารักเลยนะครับ จะเล่นดิน อืม อาจจะมืดนะครับแสงไม่ดีครับตรงนี้อย่างที่บอกครับแสงไม่ดี เน็ตก็ไม่ค่อยจะค่อย work เท่าไหร่ด้วยนะครับตรงนี้ โชว์กายกรรมแล้วครับ พ่อหนุ่มของเรา โชว์กายกรรมใหญ่แล้ว อืม โชว์กายกรรมโชว์กายกรรมอีกแล้ว เต้นระบำอย่างเดียวก็พอไม่ต้องแทงดินโชว์พ่อหนุ่ม พูดไม่ขาดขาดคำพูดไม่ขาดคำโอ้พูดไม่ขาดคำเออพอควานมาแล้วหนูพอควานมาแล้วเออเออพอควานมาแล้วเออหล่อครับงาใหญ่งาสวยนะครับ ดูสังเกตไอ้ตรงโคนนะครับสวยสำหรับพ่อหนุ่มแฟนต้ามาไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> มาดูเขาเต้นระบำอืมช้างเด็กครับยังเด็กอยู่นะครับยังไม่ถึงกับตกมันนะครับอืมหนุ่มแฟนต้านูอู้เอ้าเสียงอะไรเสียงฝนเหรอเอ้าเสียงฝนใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นดูดูเอ้าดูใจเย็นฝนตกแล้วถึงนะครับนะผมว่าถึงนะอนาคตเขาถึงแน่นอนนะหมายถึงไอ้ถึงหลังคานะครับหมายความว่าถึงหลังคาแน่นอนอ้วนกลมน่ารักครับพ่อหนุ่มแฟนต้าเขาก็จะซ่าอยู่ในกกหลักนี้ประจำนะครับอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าลงอันก่อนนะครับก็พังก็เพราะเขานิสัยแบบนี้ครับชอบเล่นชอบชอบเล่นลงช้างนะครับดูดูถ้าใหญ่ขึ้นนี่ตกมันนี่หือนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษฝนก็ร่วงลงมา สามสี่ เมตรก็หายไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงไหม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 ถ้ายืนไม่ถึงถ้ายืนไม่ถึงอึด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 โอ้อีกสองปีนี้ถึงแน่นอนนะครับอีกปีสองปีนี่ถึงแน่นอนนี่ดูโอ้ต่อไปก็หาหาอะไรตกใส่หัวใส่ของเด้ทำไปทั่วนะครับพ่อหนุ่มแฟนต้าของเราอืมเอ้าทำไร <coughs> นิ่งเลยนิ่งเลยชึบเห็นไหมถ้าลูกเดินนี่เขาก็ประมาณนี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขว้างดินใส่คนอีกแล้ว อืม ฟู ดีที่ลมไปฝั่งนู้นนะครับไม่โดนผม ดีที่ลมไปฝั่งนู้นนะ พ่อหนุ่มสุดซ่าแฟนต้าซ่าในกกหลัก แทงเดี๋ยวก็แทงดินอีก จอมขี้ดื้อนะครับนี่ นี่นะครับพามาเล่นกับซุ้มพระครูบุญมาแสนดีนะครับ นี่ก็มีช่องของเขาอยู่นะครับว่าจะมา บอกมากล่าวเขาหน่อยเขาก็ไม่อยู่นะครับ ว่าเออต้องทำคลิปยังไงนะครับ เล่นครับชอบเล่น ดูความน่ารักเขาไปครับ อ่า ยกสูงอ่ายกสูง สูง อีกสองปีถึงแน่นอนแฟนต้าถ้านายจะทำอย่างนี้ อีกสองปีถึงแน่นอน โอ้ พ่อหนุ่มสุดซ่า แฟนต้าซ่าในกกหลัก นี่แหละครับ ผมถึงตั้งฉายาให้เขาแฟนต้าซ่าในกกหลัก ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยสัมผัสนะครับผมเคยสัมผัสเขาด้วย ถ้าออกจากกกหลักก็จะนิสัยคนละคนนะครับ อืม ชึบ ชึบหัน นิ่งเลยกางหูใส่เลย เดี๋ยววันหลังไม่เอาอาหารมาให้นะครับเล่นดินอีกแล้ว เล่นดินอีกแล้ว ไม่เอาอาหารมา ให้อีกนะครับ ขี้ดื้อแบบนี้นี่ มาแล้วมาแล้วหนึ่งสอง ฮึบ ฮึบ ปะปะ ปะเลย ปะเลย ปะ ปะ ปะเลยปล่อย ปล่อย ปล่อยเบิ่งทั่ว อ่านิสัยน่ารักหน่อย เออโยนใส่หัวตัวเองกันแหละ ดี เดี๋ยววันหลังไม่เอาอาหารมาเลี้ยงนะครับ อ่าอย่าดื้อ เดี๋ยวไม่มีโรงช้างจะอยู่เข้าใจไหม บนสูงบนสูง บนสูง บนสูง เปิดทั่วบนสูง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ